ระบบการเงินการธนาคารของประเทศแอฟริกาใต้ นับว่าพัฒนาที่สุดในทวีปแอฟริกา ความได้เปรียบที่ตั้ง โดยเฉพาะการเป็นโลจิสติกส์ฮับสำคัญของภูมิภาค แอฟริกาใต้จึงเป็นหนึ่งในประเทศที่น่าสนใจของผู้ประกอบไทยในการเข้าไปตั้งฐานการผลิตคือ Trading Hub เพื่อกระจายสินค้าไปทั่วทวีป แอฟริกาถือเป็นตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของไทยในทวีป ผู้ประกอบการไทยสามารถใช้แอฟริกาใต้เป็นที่ตั้งสำนักงาน เพื่อเป็นศูนย์กลางการประสานงานและการทำธุรกรรมระหว่างบริษัทลูกหรือโรงงานในซัพพลายเชน ธนาคารกลางแอฟริกาใต้ดำเนินมาตรการการกำกับดูแลธุรกรรมการเงินระหว่างประเทศอย่างใกล้ชิด แม้อาจเพิ่มขั้นตอนการทำธุรกรรม แต่อีกอย่างก็ช่วยรักษาความเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ สร้างความมั่นใจแก่นักธุรกิจ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ การนำเงินทุนจากต่างประเทศเข้าออกแอฟริกาใต้ ต้องขออนุญาตธนาคารกลางก่อนทุกครั้ง พร้อมกับแสดงที่มาและวัตถุประสงค์ รวมถึงหลักฐานเอกสารประกอบ โดยจะใช้พิจารณาประมาณ หนึ่งถึงสาม สัปดาห์ ประเด็นที่สองก็คือ ธุรกิจการเงินระหว่างประเทศ ส่วนใหญ่ยังไม่เสรี อาทิ ธุรกิจทางการเงินเพื่อการส่งออกและการนำเข้า ต้องรายงานธนาคารกลางก่อน ผ่าน Authorized Dealer ประเด็นที่สามก็คือ การกู้เงินจากต่างประเทศของบริษัทท้องถิ่นและบริษัทต่างชาติในแอฟริกาใต้ รวมถึงการกู้เงินในประเทศของบริษัทต่างชาติ จำเป็นต้องขออนุญาตธนาคารกลางก่อนทุกครั้ง Disclaimer ข้อมูลต่างๆที่ปรากฏเป็นข้อมูลที่ได้จากแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย และการเผยแพร่ข้อมูลเป็นไปตามวัตถุประสงค์ให้แก่ผู้ที่สนใจ